สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับเป็นถังอบ หมูแดงนะครับอบเป็ดอบไก่นะครับตัวนี้เป็นเตาอบไร้ควันนะครับก็ทำให้ ประหยัดพลังงานนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะว่าเป็นระบบปิดนะครับ เนี่ยมาดูรายละเอียดด้านในเลยนะครับด้านในนี่นะครับมีฝาปิดฮะทำจาก ถัง200 ลิตร นะครับ ด้านในนี้นะครับ จะมีเหล็กนะเหล็กเส้นอย่างหนาเลยนะครับ อย่างหนาเลยนะครับสำหรับแขวนนะครับเราก็จะมีตัวแถมให้นะครับสำหรับไว้แขวนไก่นะครับทำจากสแตนเลสนะครับเราแถมให้นะครับเราก็แขวนบนนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดฝาส่วนด้านล่างนี่ครับจะใช้แก๊สแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะเปลี่ยนมาใช้ถ่านเตาถ่านอังโลก็ได้นะครับอันนี้ข้างในนี่ทำเป็น ถังนี่ถังซิงค์เลยนะครับถังซิงค์อายุการใช้งานทนแน่นอนนะครับน่าใช้นะครับสังเกตมีรูด้านล่างนู่นเลยนะครับรูด้านล่างอันนั้นนะครับรูด้านนี้เป็นรูที่น้ำมันลงด้านนั้นนะครับให้น้ำมันลงนะครับส่วนข้างนอกนี่นะครับนอกจากมีฝาบนข้างบนเนี่ยเป็นฝาปิด <coughs> น้ำหนักมากอยู่ นะครับ เพราะแข็งแรงนะครับ นอกจากมีรูข้างบนนะครับซึ่งจะส่องมองข้างล่างได้เนี่ยนะครับ แล้วก็มีฝาด้านข้างอยู่นะครับมีฝาด้านข้างนะครับก็สามารถ มองเติมถ่านเติมอะไรได้นะครับกรณีที่ว่าเป็น ลักษณะว่าเตาอั้งโล่นะครับเตาถ่านเราก็สามารถเติมถ่านตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับด้านล่างนี่นะครับช่องล่างนี้คือ ช่องหัวแก๊ส เราหัวแก๊สโผล่มาด้านนอกนี่นะครับแต่ถ้าเกิดใช้ถ่านเราก็ปิดตรงนี้เลยนะครับปิดตรงนี้เลยนะครับคราวนี้ทำงานทำละเอียดดีครับ งานทำละเอียดเลยฝีมือ นะแข็งแรงมากนะครับดูครับ ดูขาตั้งนี่ครับแข็งแรงงานทำสวยนะสวยงามนะครับแล้วก็ขนย้ายก็สะดวกนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็โทรสั่งได้ที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็เป็นที่นิยมกันมากนะครับเพราะว่าทำให้ประหยัดพลังงานนะครับเหมือนเตาอบนะครับเหมือนเตาอบ ครับใช้แก๊สก็ได้นะครับใช้ถ่านก็ได้นะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ